สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการอธิษฐาน ทำไมเราต้องอธิษฐาน คำตอบง่ายๆกำปั้นทุบดิน ก็คือเพราะพระเยซู อธิษฐาน และพระเยซูสอนให้เราอธิษฐาน เราจึง ต้องอธิษฐาน พี่น้องครับอะไรคือวัตถุประสงค์ของการอธิษฐาน จุดประสงค์ของการอธิษฐานคือการที่เราขอให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มีคนเขียนอย่างนี้นะครับว่า ฉันพอจะเข้าใจถึงจุดประสงค์ของการอธิษฐาน ว่าเป็นวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับพระเจ้า แต่ทำไมฉันจะต้องอธิษฐานเผื่อคนบางคนเพื่อเขาจะได้รับการรักษา หรือทำไมฉันต้องอธิษฐานเผื่อสามีของฉันให้ได้งานเพราะว่าเขาตกงาน หรือ ทำไมจะต้องอธิษฐานเผื่อพ่อแม่ของฉันที่รับความรอด ฉันอธิษฐานเผื่อคนอื่นเพราะบ่อยครั้งฉันรู้ว่าไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้ และฉันได้แต่ตั้งความหวังว่าบางที คราวนี้คำอธิษฐานของฉันอาจจะมีความหมายก็ได้พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน ตามที่ฉันอธิษฐานทูลขอพระองค์ พี่น้องครับขณะที่เราอยู่ในโบสถ์บรรดาผู้นำฝ่ายวิญญาณ ก็มักจะเตือนเรานะครับให้กำลังใจเรา และให้ที่ประชุมอธิษฐานใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง อธิษฐานวิงวอน อธิษฐานเผื่อคนที่มีความจำเป็น เพื่อ พี่น้องจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่พี่น้องครับถ้าพระเจ้าทรงมีแผนการและทรงรู้ว่าเราอยากจะได้อะไรต้องการอะไร และอะไรดีที่สุดสำหรับเราแล้วก็ เราควรจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงขอพระเจ้าเปลี่ยนพระทัยหรือเปล่าครับ นี่คือข้อสงสัยที่หลายคนก็ถาม ในหนังสือเล่มหนึ่งครับที่เขียนโดยฟิลิปยังซีนะครับ ภาษาอังกฤษชื่อว่า prayer ซึ่งแปลว่าอธิษฐาน ภาษาไทยแปลออกมาแล้วนะครับก็คืออธิษฐานสร้างความแตกต่างจริงหรือ อธิษฐานสร้างความแตกต่างจริงหรือ หลายๆครั้งทีเดียวครับพี่น้อง เราก็อาจจะสงสัยว่าทำไมคริสตจักรจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง อธิษฐานเผื่อสิ่งนี้สิ่งนั้น แน่นอนครับประการแรกก็คือเราเองนั้นแสดง การพึ่งพาพระเจ้า ประการที่สองคือเราเองนั้นต้องเรียนรู้ถึงความถ่อมใจ ประการที่สามเราเองนั้นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพสูงสุด ทรงสิทธิอำนาจสูงสุด ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าสามประการนี้นะครับทำให้เราจะต้องอธิษฐาน พี่น้องครับ เรา จะอธิษฐานด้วยความเชื่อได้อย่างไร เมื่อเรื่องที่เราอธิษฐาน บางทีแทบจะไม่ได้รับคำตอบเลย ผมยกตัวอย่างนะครับ คนที่เป็นมะเร็ง เธอก็ขอการอธิษฐานจากคนมากมาย เธอบอกว่ามีหลายร้อยคนอธิษฐานเผื่อ ให้เธอได้รับการรักษา แต่เธอก็สงสัยว่า ทำไม อาการของเธอแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ เธอสงสัยว่าคำอธิษฐานของพวกเขานั้นมีความหมายจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคนยังไม่มากพอที่อธิษฐานเผื่อฉัน หรือว่า พระเจ้าจะต้องรักษาฉันอย่างแน่ มิฉะนั้นพระองค์ก็ต้องตอบคำถามทุกคนที่อธิษฐานเผื่อฉัน พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่อยู่ใน หัวใจอยู่ในสมองของเราเสมอ เวลาที่เราอธิษฐาน อย่างหนักเพื่อสถานการณ์เลวร้ายของตัวเอง มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เป็นครูครับ มีวันหนึ่งเธอให้การบ้านเด็ก เธอให้การบ้านเด็กในวิชาคริสเตียนนะครับ ในต่างประเทศ ให้การบ้านเด็กโดยตั้งคำถามว่าหากหนูเดินออกไปแล้ว หนูเจอพระเยซูเดินอยู่กลางถนน หนูจะถามอะไรพระองค์ เด็กส่วนใหญ่ก็ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับว่า สวรรค์เป็นอย่างไร และตอนพระองค์เป็นเด็กพระองค์เป็นอย่างไร จากคำถามที่ว่าหากหนูเจอพระเยซูเดินอยู่บนถนนหนูจะถามอะไรพระองค์ เด็กคนหนึ่งเขียนว่า หนูจะถามว่าทำไมพระองค์ไม่รักษาแม่ของผมครับ หนูจะถามว่าทำไมพ่อผมถึงหางานทำยังไม่ได้ครับ พี่น้องครับ ครูคนนี้ เป็นมะเร็ง กำลังจะตาย และเด็กคนที่เขียนว่าทำไมพระองค์ไม่รักษาแม่ของผม และทำไมพ่อผม จึงยังหางานทำไม่ได้ เด็กคนนั้นก็คือลูกชายของเธอเอง พี่น้องครับ เราจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้ ในคริสตจักรของพระเจ้า ที่พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐาน หลายปีก่อนมีพ่อแม่คู่หนึ่งได้อธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องลูกชายที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์ วันหนึ่งพวกเขาซึ่งเป็นพ่อแม่ได้รับโทรศัพท์จากลูกสาว ซึ่งเพิ่งพบศพชายหนุ่ม อายุ 22 ปีเสียชีวิตจากพิษก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ จดหมายฉบับนั้นมีคำพูดอันเรียบง่ายซึ่งแสดงถึงความรู้สึกของพวกเขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า เราอธิษฐานเผื่อลูกทั้งสามของเราเสมอ พระองค์ไม่ได้ฟังคำอธิษฐานของเราหรือ จากนั้นผู้เป็นแม่ก็เขียนข้อพระธรรมที่เธอชอบว่า จงขอสิ่งใดสิ่งใดที่พวกท่านปรารถนา แล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น และข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งเราจะไม่มีวันทอดทิ้งท่าน เราจะไม่มีวันละทิ้งท่าน พระคุณของเราเพียงพอสำหรับเจ้าเสมอ อีกข้อหนึ่งในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ28พระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง พี่น้องครับผู้หญิงคนนี้ จะทำใจยอมรับพระคัมภีร์เหล่านี้ ในขณะที่ลูกชายนั้นฆ่าตัวตาย ได้ยังไง เขาฆ่าตัวตายในรถครับ เขา มีปัญหาทางจิต แล้วก็ ต่อท่อ เอาก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ที่เกิดจากท่อไอเสีย หวนกลับเข้ามาในรถ แล้วฆ่าตัวตาย พี่น้องครับนี่คือปัญหาต่างๆในชีวิตของคนมากมายครับ ที่ประสบกับวิกฤตการในชีวิต และเขาหาคำตอบไม่ได้ คำถามก็เหมือนกับคำถามแรกๆครับในวันนี้คืออธิษฐานไปทำไม คำตอบก็ยังเหมือนเดิมครับ พระเยซู ทรงอธิษฐาน เราจึงต้องอธิษฐาน พี่น้องครับพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงการอธิษฐานอย่างเฉพาะเจาะจงของพระเยซูมากกว่า12ครั้งด้วยกัน และบันทึกคำอุปมาคำสั่งสอนต่างๆของพระเยซู พระองค์ทรงปฏิบัติตัวเหมือนชาวยิวเวลาจะไปอธิษฐาน อย่างเป็นทางการในวันสะบาโตก็ต้องไปธรรมศาลา เพราะว่าเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐาน อธิษฐานอย่างน้อย3ครั้งต่อวันครับ และพระเยซูยังทรงอธิษฐานเป็นการส่วนตัวพระองค์ทรงเข้าไปในถิ่นทุรกันดารพระองค์ทรง ปลีกตัวขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจะอธิษฐาน และเมื่อเหล่าสาวกของพระองค์ ขอให้พระองค์สอนเรื่องการอธิษฐาน พระเยซูก็สอนว่าพวกเขาควรอธิษฐานในที่ลี้ลับ ในที่ที่เป็นส่วนตัวการอธิษฐานอย่างนี้ ของพระเยซูนั้นสร้างความประทับใจให้กับเหล่าสาวกเป็นอย่างมาก พระคัมภีร์บันทึกไว้นะครับว่าพระเยซูทรงอธิษฐานตามลำพัง พระเยซูอธิษฐานตามลำพังพระคัมภีร์บันทึกไว้ถึง5ครั้งด้วยกัน ไม่ได้หมายความว่าพระเยซูอธิษฐานแค่5ครั้งนะครับ แต่เป็น5ครั้งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ซึ่งมีความสำคัญ พี่น้องครับ พระเยซู เหมือนกับพวกเราครับหันมาหาการอธิษฐานในเวลาแห่งความยากลำบาก ในเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน ไม่น่าแปลกใจนะครับพระเยซูอธิษฐานอย่างหนัก อดอาหารและใคร่ครวญพระคัมภีร์ ระหว่างที่ถูกมารทดลองในถิ่นทุรกันดาร พระองค์ใคร่ครวญพระคัมภีร์พระองค์ทรงใช้พระคัมภีร์ ตอบสนองการทดลองการล่อลวงของมาร แต่เมื่ออยู่ณที่จุดความเป็นความตายบนไม้กางเขน พระเยซูอธิษฐานด้วยเสียงดัง พระเยซูอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้พ้นจากยามนี้เถิดในสวนเกทเสมเน พี่น้องครับ พระเยซูอธิษฐาน พระเยซูได้คำตอบตามที่พระองค์ต้องการไหมครับ ข้าแต่พระบิดาขอให้จอกนี้เลื่อนพ้นจากข้าพระองค์ไปเถิด พระเยซูได้คำตอบจากพระเจ้าคือ no คือไม่ครับ พี่น้องครับ จากตรงนี้นี่เองทำให้เรารู้ว่าพระเยซูทรงทราบถึงความรู้สึกของเราครับ ว่าเราเองมีความรู้สึกอย่างไรเวลาที่พระเจ้าไม่ตอบ เวลาที่โรคร้ายของเรา ไม่ได้รับการรักษาให้หาย เวลาคนที่เรารักนั้นป่วยเป็นโรคร้ายและต้องจากไป พระเยซูทรงเข้าใจดีว่าเรารู้สึกอย่างไร เมื่อคำวิงวอนของเราไม่ได้รับคำตอบ และความทุกข์ทรมานที่พระเยซู จะได้รับแม้กระทั่งความตายนั้น พระเยซูก็ทำเพื่อเรา พระเยซูไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลย เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ แท้จริงแล้วการอธิษฐานของพระเยซูนั้นแสดงให้เห็นชัดว่าไม่ได้คิดถึงความต้องการของตนเองเลยครับ พระเยซูขอเพื่อตัวเองเพียงน้อยนิด พระองค์อธิษฐานเผื่อคนอื่นบ่อยครั้งมากๆ พระองค์อธิษฐานเผื่อเด็กๆที่แม่เขาพามาหาพระองค์ เผื่อผู้ที่ยืนอยู่ที่นี่ พวกที่ยืนอยู่ที่หลุมฝังศพของลาซารัส เผื่อซีโมนเปโตรที่กำลังจะเผชิญกับการทดลองทดสอบ เผื่อผู้อื่น แม้ ถึงเฮือกสุดท้ายบนไม้กางเขนพระเยซูก็ทรงขอเพื่อผู้ที่ข่มเหงพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดยกโทษให้พวกเขา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ ไม่อาจตอบคำถามได้จุใจนะครับว่าทำไมเราต้องอธิษฐาน แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นคำตอบ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะโน้มน้าวจิตใจของเรา ให้เราเห็นว่า เมื่อเราถามว่าทำไมเราต้องอธิษฐาน คำตอบคือ เพราะพระเยซูอธิษฐานครับ และแม้ว่าพระเยซูอธิษฐาน ท่าทีของพระองค์ อธิษฐานเพื่อคนอื่น อธิษฐานเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า และอธิษฐานเผื่อตัวเอง การอธิษฐานเผื่อคนอื่น ได้รับคำตอบครับ แต่การอธิษฐานเผื่อตัวเองไม่ได้รับคำตอบ เพราะอะไรครับ เพราะว่า คำตอบว่าไม่นั้น อยู่ในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้าครับ ดังนั้นเองพี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะหนุนใจ เมื่อเราก้มศีรษะลงอธิษฐาน หรือเมื่อเราอธิษฐานในใจของเรา จะมีเสียง จะออกเสียงหรือไม่ออกเสียง จะเสียงดังเสียงค่อย พี่น้องครับ สิ่งที่อยู่ในแผนงานของพระเจ้าจะสำเร็จทุกอย่าง นั่นคือความเชื่อสูงสุด เมื่อเราอธิษฐาน ดังนั้น ทำไมเราต้องอธิษฐาน ทำไมเราต้องอธิษฐาน อธิษฐานแล้วไม่ได้รับคำตอบ ทำไมเราต้องอธิษฐาน คำตอบก็คือ พระเยซู เพราะพระเยซูอธิษฐานครับ ขอพระเจ้า ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้ง ในการอธิษฐานครับ อาเมน
ลูกอธิษฐานนมัสการพระองค์ มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์ ลูกอธิษฐานนมัสการพระองค์ มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์ พระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน ลูกอธิษฐานนมัสการพระองค์ มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์ พระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังค ร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน ลูกอธิษฐานก็เชื่อวางใจ ทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ ในทุกปัญหาในทุกโรคภัยพระองค์ทรงช่วยได้ ลูกอธิษฐานเพราะเชื่อวางใจ ทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ ในทุกปัญหาในทุกโรคภัยพระองค์ทรงช่วยได้ พระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐานพระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน